โดนแล้วมั้ง ซ้ำไหม <laughs> ซ้ำไหมซ้ำไหม <laughs> เหรอ นั่นไงปลาอะไรนั่น ปลานิลหรือเปล่า นั่นน่ะ ปลาอะไรวะนั่น
ผมก็ยิงไปแล้วสองไม่โดน
ปลาป่วยหรือเปล่า
ลองดูครับลองดู
ทำไมขาวซีดๆผิดปกติ
กะไม่ผิดปกติไม่รู้ผ่าน
ปลานิลหรือเปล่า
เรียบร้อย
ไปไหน กลับมา
อ้าวโดนละโดน
<laughs> โดนปลายหางหรือเปล่า
ใช่ครับโดนหาง อุ้ยตายเลย
ยังไม่ตายปลานิลเล็ก นายจะมาลอยโง่ๆอย่างนี้ไม่ได้นะ
พี่นัทครับ โสดครับ
เนี่ยได้สับแล้วเห็นไหมเนี่ย
ปลาไรอ่ะ
ซ้ำแล้วเดี๋ยวหลุดซ้ำ ลูลู ลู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 อู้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  ลูลูซ้ำ ลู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  โอ้โอ้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดลูลูซ้ำ
วันนั้นผมก็ยิงโดนหาง
ปลานิลเล็ก
ไม่หลุดไม่หลุด
กลัวปลาป่วยอยู่เด้อ
เห็นมันลอยมาไกลแล้วนะครับนะมาจากนู่น
มาปลาเลย
แต่วันนั้นสับมาแล้วไข่ยังเต็มปากอยู่เลยโอ้
ปลานิล
เสียดายค่ะ
ให้หนูช่วยไหม
เอาไปเห็ดกินคือเขา
เอา
โอ้
หนักอยู่นะ มองลงไปเล็กๆนี่อย่าว่าเล็กนะ
ไม่เล็ก
มันไกลหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวพี่โยนไปใหม่เดี๋ยวผมซ้ำให้
เดี๋ยวโดนมินกำลังจะหลุดแล้วเดี๋ยวก็ล่วง
สับกลางอากาศได้ไหม
กลางอากาศเลยเหรอ เฮ้ยนึกว่าปลาป่วย
ปลาตาบอด
นี่ตาบอด
ปลาตาบอด
มันก็ลอยแบบโง่ๆเลยดิน้องเขาก็สับไปทีนึงละ นี่เรียบร้อย หมานเสย เอา หลังจากพลาด หมายนู้นมาได้หมายนี้ เจ้า งอ ปนใส่น้ำเยอะๆ หมาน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  เกือบไม่โดนโดนปลายหาง เอาถุงมาใส่เด้อ
เอ้าไม่เอาเหรอครับ
เอาไว้ไปอ้างผู้สาว
โอ้ย โอ้ยขอบคุณครับนะ
ครับ
อุ้ย แต่ว่าไซส์สวยนะ
อ้วนนี่
ผมมองไกลๆผมนึกว่ามันตัวเล็ก
มันสูงไง
เพราะผมเพิ่งมายิงนี่2-3 ครั้งเอง
ยิงบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินมันสูง
ปกติผมยิงแต่พวกตามลำโดมครับยิงแต่พวกชะโดอะไรเงี้ย
อันนี้มันสูงแต่ถ้าหมายเนี้ยถ้ายิงโดนนะ
ครับ
ยิงได้ทั่วประเทศ มันสูง จริง ถ้ามาฝึกยิงหมายนี้แล้วยิงโดนนะไปได้ทั่วประเทศ
ช่วง 4-5 วันก่อนที่ผักตบไปเยอะโอ้สวายขึ้นเยอะ
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้เอาปืนมา
ที่ พี่อันนั้นมายิงอ่ะที่ใส่แว่นตา
ใช่ครับ คนที่แกขับวีออสหรือเปล่า
ใช่แกแจ้งอยู่แต่ผมไปรับลูกไม่ได้เอาปืนมาไงถ้าจะมาก็ไม่น่าจะทัน
น้าได้ทำช่องไหม
ทำครับ
ชื่อช่องอะไรนะครับ
นี่ไง ต้อมฟิชออน
อ้าวเคยดู ผมดูอยู่
<laughs> ครับ วันนี้ว่าง
ทำไมตำแหน่งยิงมันคุ้นๆ